สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ วันนี้วันที่เก้าเนาะพฤษภาคมนะครับ ว่าด้วยเรื่องสร้างกระเป๋าอย่างไร ให้เกิน เกินสิบนะฮะเนี่ย หน้านี้มันมีสิบนะหนึ่งถึงสิบเวลาเราจะเพิ่มอ่ะ อ่า เนี่ยเราจะเพิ่มอ่ะเขาบอกไม่ได้นะครับ ภาษาไทยก็คือแปลภาษาก็บอกมันเกินโควต้าแล้ว เกินแม็กซิมัมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะให้เรา ให้เราสร้างไว้ถึงแค่เก้านะฮะอ่ะเดี๋ยวผมลบไปเลยนะ เออลบออกไปเลย อ่าผมเซฟสิบสองวลีไว้เรียบร้อยแล้วนะอ่า อ่าให้มันเหลือแค่เก้านะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ถึงเก้านะฮะก่อนนี้ <coughs> เราจะสร้าง เป็นร้อยใบเลยก็ได้เหมือนเดิมนะครับกดบวกนะครับจากนั้นแล้วก็ create wallet นะฮะแล้วก็ backup จุดจุดจุดสามครั้งเนี่ยเราได้สิบสองวลีมาแล้วนะฮะให้เรา copy แล้วเอาไปวาง ที่ไลน์ก่อนนะฮะไลน์ไหนก็ได้ไลน์เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเราดิญาติเราเนี่ยเนี่ยได้หนึ่งหนึ่งกระเป๋านะฮะอ่าแล้วกลับมาที่เดิมอ่า อ่าเราย้อนกลับนะเราไม่ไปข้างหน้านะ เราจะเอาแค่สิบสองวลีก่อนนะครับอ่าย้อนกลับแล้วก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆสิบสองวลีมันจะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแค่สิบสองวลีเนี่ย เห็นไหมสิบสองวลีมันจะเปลี่ยนไปนะครับนี่นะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเราเอาแค่สิบสองวลีก่อนเราจะสร้างกระเป๋าเท่าไหร่ สิบ ยี่สิบใบห้าสิบใบอ่านี่เหมือนเดิมนะครับเราย้อนกลับนะฮะเรายังไม่ไป อ่าแล้วเราก็กด create wallet อีกครั้งหนึ่ง อ่า backup manual อะไร manual เนี่ยเราเอาแค่สิบสองวลีมาก่อนเนี่ย copy นะครับ อ่า ปึ๊บ ปั๊บนะได้แล้วนะครับ คือเนี่ยได้เพิ่มแล้วหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามกระเป๋านะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเอาสิบสองวลีนี้ไปใช้อ่าลองดูนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมจะลบทิ้งนะกระเป๋าใบนี้เนาะ อ่าไม่ได้เอามาใช้จริงนะครับ อ่าเดี๋ยวคราวนี้เราสิบสองวลีมีสามกระเป๋าใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าเรา จะ เราจะสร้างได้เพิ่มได้แค่สิบกระเป๋า แต่ว่าเรามี สิบสอง วลีแล้ว เราจะเพิ่มเป็นร้อยกระเป๋าก็ได้นะครับ โดยการมาที่เมนูนี้นะครับ ข้างล่าง อ่า แล้วก็เลือก Multi Chain นะฮะ ปั๊บ นี่เห็นไหม เราก็ใส่ นี่ใบที่สิบนะ เสร็จแล้วนะฮะ เนี่ยใบที่สิบ อ่า เดี๋ยวเรากลับไปเอา สิบสอง วลีใบที่ สิบเอ็ด กันนะครับ ปึ๊บ คัดลอก อ่า เสียเวลากับไอ้รหัสพินนี่แหละ เพิ่มกระเป๋านะฮะ ใบที่ สิบเอ็ด นะครับ ให้เลือกตัวล่างนะครับ เพราะว่าเราต้องการ เราใช้ สิบสอง วลีแล้ว ปึ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะไม่ติดคำว่าเกินโควต้าอะไรของมันเนี่ย คุณได้เพิ่มกระเป๋าสูงสุดแล้ว ซึ่งมันได้แค่สิบ ถ้าเราสร้างใหม่มันได้แค่สิบ แต่ถ้าเรามี สิบสอง วลี เราจะเอาเป็นร้อยกระเป๋าก็ได้ สองร้อย สามร้อย ก็ว่ากันไปนะครับ นี่มันก็ไม่ยากเลยนะฮะ ไปที่เมนูนี่บวก ไม่ create นะ เราเราเอา สิบสอง วลีมาใส่ตัวนี้ ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหม เนี่ย ตอนนี้ได้ สิบสองละ อ่า ได้ สิบสอง ที่อยู่แล้ว เออ ได้ที่สุด สิบสอง กระเป๋าละ อ่า เห็นไหม เกินโควต้ามาแล้ว เออ เกินของมันมาแล้ว คราวนี้ถ้าเราจะเพิ่มโดยที่ตรงนี้มันก็จะไม่อนุญาตเห็นไหม เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเมื่อเราทำถึงกระเป๋าใบที่เก้านะฮะ ถ้าคุณมีอยู่ สี่ห้า กระเป๋าก็ไม่เป็นไร เมื่อมาถึงกระเป๋าใบที่เก้า ให้เราเอา เอา สิบสอง วลี มาเท่าที่เราจำนวนที่เท่าเราต้องการนะครับ แต่ถ้าให้ดีมีอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ เอามาอีกเครื่องหนึ่ง เอา สิบสอง วลีทำเครื่องหนึ่งทำ สิบสอง วลีโยนมาให้เครื่องนี้เพื่อเพิ่ม สิบสอง วลีประมาณนี้เนาะ อ่ะพอเข้าใจนะฮะ ไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังกันแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ